อิ่มแน่เลยวันนี้ <laughs> เพื่อให้คนนอกที่อ้าวนี่เรือ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการเฮียชัยมาเล่านะคะ วันนี้เนี่ยเอ๋เนี่ยก็มาอยู่ในที่ที่บรรยากาศแปลกตานะคะ นั่นก็คือตลาดคลองลัดมะยมค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่กันที่โซนหนึ่งค่ะ พอเราเดินเข้าตลาดมานะคะร้านแรกเลยที่เราเจอนะคะ ก็คือปลาเผาค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อปลาร้านนี้เลยก็คือร้านพิสมัยปลาเผานะคะ แล้วก็กุ้งอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะซื้อก่อน อันนี้กุ้งขายยังไงคะ
กิโลละ480 บาท
ค่ะ อันนี้โลนึงไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอา1 กิโลค่ะ แล้วก็เอาปลาช่อนตัวใหญ่ๆ1ตัว แต่ที่สำคัญนะคะ ร้านนี้นะ ผักน้ำจิ้มฟรี และผักเนี่ยตักได้แบบบุฟเฟ่ต์เราอยากได้แบบไหนนะ เราก็สั่งเขาเลยค่ะ เนี่ยเขาตักอยู่ตรงนี้ ส่วนมากเวลาเรามาร้านปลาเผาใช่ไหม เขาก็จะจัดผักให้ใช่ไหมคะ เราก็จะได้แบบอย่างที่เราชอบเนี่ย บางอย่างเราก็ชอบบางอย่างเราก็ไม่ชอบใช่ไหมคะ อันนี้เราก็จะได้เลือกในสิ่งที่เราชอบไปเลย และร้านนี้ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจของร้านนี้นะคะ ก็ไม่ใช่แค่ลูกชิ้นค่ะ นั่นก็คือพ่อค้านั่นเอง ดูความเป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้นะคะ พ่อค้าเขาจะให้เราชิมก่อน แต่เราจะซื้อเขาอยู่เหรอค่ะ เขาไม่ยอม
เราต้องให้ชิมก่อน
เขาให้เราชิมก่อน
ตอนแรกกินเพียวๆดูก่อนเอาลองเพียวๆก่อนว่าเป็นไง
ดูอิ่มแน่เลยวันนี้
เออ
<laughs> น้ำจิ้มนี่ทำเองปะคะ
ใช่ฮะน้ำจิ้มเราไม่เหมือนใครครับน้ำจิ้มแบบเนี้ยครับมันจะมีความเข้มข้นจะไม่เหมือนใคร
จะแบบหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็เผ็ดนิดๆนะคะทุกคน ของเยอะมากทุกคน เวลาที่มาเนี่ยก็ต้องตั้งสติดีๆนะ ไม่งั้นจะแบบมันอยากกินไปหมดทุกร้าน วันนี้วันที่เอ๋มานะคะ ก็ตรงกับวันอาทิตย์ ซึ่งคนเนี่ยก็จะเยอะมาก วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะและร้านค้าก็จะเปิดแบบเต็ม steam มากเลยค่ะทุกคน ร้านค้าเนี่ยก็เปิดตั้งแต่เช้าเลยนะคะ จนถึงเย็นค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาเที่ยวกันได้นะคะ วันเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ได้ไปไหน ค่ะและร้านนี้นะคะ ก็เป็นอยู่ในทางผ่านที่เราจะเดินไปดูของแล้วเราก็จะไปนั่งนะคะ ก็คือร้านขนมจีบต้ม ใช่หรือเปล่าคะคุณพี่ไม่ใช่ ขอโทษค่ะ เป็นเกี๊ยวต้ม แล้วก็เห็นว่าจะมีไส้เยอะมากค่ะ ก็จะมีทั้งเป็นไส้กุ้งไส้หมูนุ่มไส้ไข่เค็มปน ได้แล้ว อันนี้น่าสนใจมาก แล้วก็เคยซื้อกินแล้วอร่อยมากเหมือนกันค่ะเขาเรียกอะไรนะปลาทูต้มเค็ม แล้วก็ปลาตะเพียนต้มเค็มค่ะทุกคนเราไม่ได้หากินกันง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราสั่งเป็นปลาทูต้มเค็มใส่กล่องแพ็กเกจแบบนี้ค่ะทุกคนกี่ตัวคะคุณพี่ 2 ตัว 120 บาทไปค่ะทุกคนได้แล้วค่ะ ปลาตะเพียนแล้วก็ปลาทูต้มเค็มนะคะ หากินไม่ได้ง่ายๆนะคะสำหรับร้านอร่อยคลองลัดมะยมอันนี้อร่อยจริงเคยกินแล้วค่ะ อันนี้ซื้อกลับบ้านด้วย อันนี้น่ากินมากค่ะทานสดๆร้อนๆเลยค่ะ หอยครก 8 ชิ้นค่ะทุกคนราคา 60 บาทค่ะ และที่นี่เนี่ยก็มีร้านส้มตำด้วยค่ะทุกคน มีหลายร้านมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ต้องมาดูกันนะว่าใครอยากกินอะไร มีกุ้งเผาส้มตำปลาหมึกย่างเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็และร้านนี้นะคะ ก็เป็นร้านเจ้าดังสำหรับที่นี่เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นร้านขนมเบื้องยักษ์ค่ะทุกคนแม่ค้าเนี่ยก็ใส่ชุดไทยได้บรรยากาศสุดๆ ใครอยากที่จะกินขนมเบื้องนะคะ แบบโบราณแล้วก็ขนาดใหญ่ๆยักษ์ๆนะคะ ก็ต้องแวะมาตรงนี้ได้เลย อยู่ตรงโซนกลางตลาดค่ะและตอนนี้นะคะ เอกก็ได้ที่นั่งแล้วก็เป็นที่นั่งริมน้ำนะคะ ทุกคนที่นั่งตรงนี้นะคะ ใครจะมานั่งก็ได้แบบพี่เอกพูดเลย แล้วเอกก็มานั่งกินตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวเที่ยงของพวกเรานะคะ แล้วก็ทีมงานนะคะ ก็จะมีทั้งกุ้งทั้งปลาวันนี้เนี่ยตลาดนี้เนี่ยเดี๋ยวเอ๋จะไปให้ชมบรรยากาศนะคะ ว่าตลาดนี้เนี่ยมีมากมายจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นะคะ ที่สดที่ว่าชาวบ้านนะคะ ที่แถวนี้นะคะเขาเอามาขายนะคะ แล้วก็เป็นตลาดในชุมชนเหมือนเป็นตลาดนัดในชุมชนนะคะ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้คนนอกที่อ้าวนี่เรือ ทำลายสมาธิมากแต่จะให้ดูว่าเรือแบบนี้นะคะ ก็มีให้นั่งเหมือนกันนะคะ ราคาคนไทยเนี่ยก็ 70 บาทนะคะ ก็คือมีทั้งไปสวนกล้วยไม้นะคะ แล้วก็ไปแวะวัดด้วยค่ะทุกคน ก็คือจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งที่รู้นะคะ ก็เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีตรงท่าเรือเนี่ยจะมีคนประกาศอยู่ตลอด ยังไงเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาแวะดูนะคะ ตลาดที่ รวมของถูกๆนะคะ แล้วก็สดใหม่ทำสดใหม่แล้วก็อร่อยด้วยค่ะทุกคนลองมาได้เลยที่นี่นะคะสำหรับตลาดคลองลัดมะยมนะคะ ยังไงแล้วเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะคะสำหรับช่องเฮียชัยมาเล่าด้วยเดี๋ยวเอ๋เนี่ยก็จะพาไปกินนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวนะคะ สถานที่ต่างๆนะคะ ใครอยากให้พาไปไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ วันนี้นะคะลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย